เป็นไงไทยแลนด์ ต่อไปอ่ะ หากว่าอยากมาดูหรืออยากมาเที่ยวปราสาทตะมวนโต๊ะตะมวนธมหรือปราสาทตากระเบยเนี่ย อย่าลืมเอาอันนี้มาด้วยนะ เอาติดตัวไปด้วย รู้จักอันนี้เปล่า รู้จักเปล่าเนี่ย
ปากดีไอ้น้อง สงครามยังไม่จบ เดี๋ยวก็รู้
อย่าลืมเอาติดตัวมาด้วยล่ะ เผื่อว่าเขาดูไม่ได้เดี๋ยว
สวัสดีครับทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องทางเมืองไทยตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงวันทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว
จะบอกว่าคนกัมพูชาเนี่ย รังแกอีก ที่ออกมาพูดเนี่ยเพราะว่าเรามีหลักฐานจริงๆนะ เป็นคนจริงๆแล้วก็เป็นตัวปราสาทจริงๆด้วย ไม่ใช่ AI อย่างไทยแลนด์
ก่อนนี้ครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง
ออกมาบอกว่าเดี๋ยวนี้ไทยยึดได้แล้ว โอ้ AI
สำหรับคลิปนี้หนุ่มเขมร
เหี้ย แยกแยะไม่ออกด้วย
ปากดี
<laughs> น่าขำ
ทำคลิปออกมาเย้ยไทย
ตลกมากไอ้เหี้ย
อันนี้เป็นคลิปที่เขาเคยทำไว้
อย่าลืมนะไทยแลนด์
เขาบอกว่าเป็นยังไง
ย้ำอีกรอบ จะเข้ามาดูปราสาท
นับจากนี้ไปเนี่ย
ต้อง
คนไทยไปเที่ยวปราสาทตาควายตาเมียนทมเนี่ย
มีพาสปอร์ตติดตัวไว้ เดี๋ยวเข้าไม่ได้
ต้องใช้พาสปอร์ตนะเพราะว่าอยู่ในการควบคุมของทหารเขมร
เดี๋ยวว่ากัมพูชาแกอีก
เดี๋ยวลองไปฟังคลิปเขานะครับทุกท่าน
เป็นไงไทยแลนด์ ต่อไปอ่ะ หากว่าอยากมาดูหรืออยากมาเที่ยวปราสาทตะมวนโต๊ะตะมวนธมหรือปราสาทตากระเบยเนี่ยอย่าลืมเอาอันนี้มาด้วยนะ เอาติดตัวไปด้วยรู้จักอันนี้เปล่า รู้จักเปล่าเนี่ย รู้จักเปล่า พาสปอร์ตไง อย่าลืมเอาติดตัวมาด้วยล่ะ เผื่อว่าเขาดูไม่ได้เดี๋ยว จะบอกว่าคนกัมพูชาเนี่ยรังแกอีก ที่ออกมาพูดเนี่ยเพราะว่าเรามีหลักฐานจริงๆนะเป็นคนจริงๆแล้วก็เป็นตัวปราสาทจริงๆด้วยไม่ใช่ AI อย่างไทยแลนด์ ออกมาบอกว่าเดี๋ยวนี้ไทยยึดได้แล้วโอ้โห AI ล้วนๆเหี้ย แยกแยะไม่ออกด้วย <laughs> น่าขำตลกมากไอ้เหี้ย อย่าลืมนะไทยแลนด์ ย้ำอีกรอบ
นี่แหละครับทุกท่าน ใจเย็นๆไอ้น้อง สงครามยังไม่จบ ไม่รู้ว่าใครจะใช้พาสปอร์ต น่าจะเป็นเขมรมากกว่านะ เขมรเนี่ยเข้ามาประเทศไทยเนี่ยต้องใช้พาสปอร์ตแล้วนะ ทุกวันนี้ ห่วงคนชาติมึงเองดีกว่า เขมรตอนนี้อยู่ในประเทศไทยได้ไม่เกิน7 วัน ในอนาคตยังไม่รู้นะลดความสัมพันธ์ลงเนี่ยไม่รู้เขมรจะอยู่ในประเทศไทยได้กี่วันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่เขาเคยทำออกมาเย้ยไทย ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ภายใต้การควบคุมของเขมรคลิปเก่าๆที่เขาทำนะ ทุกวันนี้ เขมรยึดปราสาทตราเมียนธมจริงหรือเปล่า นะครับอัปเดตข่าวหรือยังนะครับ ปราสาทตาควาย ที่บอกว่าต้องใช้พาสปอร์ตตาเมียนโต๊ดเนี่ยนะครับ ให้สงครามจบก่อน ว่าจะเป็นของใครนะครับตอนนี้ช่องอานม้านี่เป็นของไทยนะ ไทยตึงกำลังอยู่ แล้วก็เอาทหารไปเวรยามอยู่นะครับ ที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องมาปากดีนะ ไอ้เขมรไม่ต้องมาปากดี หาศพทหารเขมรให้เจอก่อน มีปัญญามารับศพทหารเขมรหรือเปล่า ในแถวแถวปราสาทตาเมียนทมภูบักเขือ ช่องอานม้า ได้ข่าวว่าศพทหารเขมรนี่เหม็นเกลื่อนนะครับ บริเวณนั้น ไทยเนี่ยเรียกร้องไปหานานาชาติ เรียกร้องไปที่รัฐบาลกัมพูชา ฮุนเซนยังไม่สนใจเลยนะครับ มึงจะมาปากดี คนไทยไม่ได้ให้ค่าหรอกครับ รอดูว่าสงครามจบก่อน ตอนนี้ที่มีการประชุมนะครับ ประชุมตอนนี้เนี่ยประชุมเพื่ออะไรครับเขมรต้องการให้เปิดสี่ปราสาทที่ปิดอยู่ โดยทหารไทยนะครับ ที่พิพาทกัน เพราะเขมรตอนนี้ตกที่นั่งลำบากนะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะ แม่ทัพภาคที่2นี่ยืนยันนะครับ ไม่มีถอยครับ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ไทยไม่มีถอย สงครามยังไม่จบเขมรอย่าเพิ่งโม้ว่าจะเป็นของใครนะครับไม่รู้ว่าเขมรจะต้องใช้พาสปอร์ตเข้ามาหรือเปล่า ตอนนี้ถามหน่อยว่าเขมรกล้ามาเที่ยวปราสาทตาเมียนทมหรือเปล่า ถ้าคิดว่าอยู่ภายใต้การควบคุมของเขมรตอนนี้นะ อัปเดตข่าวสารหน่อยว่าทหารเขมรเนี่ยตายไปเท่าไหร่แล้วนะเนี่ยมาดูคลิปนี้นะครับดูคลิปนี้เขมรร้องไห้สามีไปเป็นทหารเสียชีวิตนะครับเนี่ยดูนี่ก่อน
គេពងឲ្យបាញ់គ្នា គេពងឲ្យបាញ់គ្នានាងនេះហើយជីវិតស្នេហាជាតិប្រាប់ម៉ែប្រាប់ប្អូនផងទៅថាមិនបាច់បារម្ភពីបងទេមុនគាត់ស្លាប់ហើយតែពេលគាត់ឈប់និយាយមួយខ្ញុំពេលគេបាញ់គ្នាខ្លាំងគាត់ឈប់និយាយឈប់និយាយស្រាប់តែម៉ោង9គេទេមកម៉ោង9:40នាទីគេទេមកថាបងខ្ញុំគាត់គ្រោះថ្នាក់ជីវិតតែពេលអញ្ចឹងខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាខ្ញុំបាត់បង់អ្វីមួយលើកក្នុងគ្រួសារខ្ញុំណាមានតែគាត់ឯងផ្ដោតសំខាន់លើគ្រួសារខ្ញុំ
นี่แหละครับทุกท่านนี่คือเขมรเดือดร้อน ศพทหารเขมรหาไม่เจอตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วอีกอย่างนะครับเขมรเรียกร้องให้เยียวยาศพละ 300,000 บาทนะครับ 300,000 บาทแต่ยังหาศพไม่เจอ ผู้นำยังไม่เห็นค่าความเป็นคนของประชาชนคนในประเทศตัวเองเลย คิดดูสินะครับ แล้วมึงอย่ามาปากดี ทำเป็นพูดนั่นนี่นะครับ ถ้าเขาหาตัวมึงเจอนะ อันตรายนะ จะบอกให้ ถามว่าเขมรในประเทศไทยตอนนี้ ออกหมดหรือยัง ออกจากแผ่นดินไทยหมดหรือยังครับ ก่อนที่จะปากดี ได้ข่าวว่าอยู่ชายแดนนะครับ วันละ 50,000 วันละ 60,000 ยังไงก็ไม่หมดนะครับ กลับไปก็ไปทำอะไร ไปเป็นทหาร ฮุนเซนขู่ ถ้าไม่กลับนี่จะยึดที่ จะถอนบัตรประชาชน ถอนสัญชาตินะครับ รีบกลับกันนะครับ อันนี้มันเป็นแผนฮุนเซนนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ เขมรที่บอกว่าจะให้ไทยทำพาสปอร์ตไปเที่ยวนะครับ ปราสาทตาเมียนธมเนี่ย ต้องดูกันยาวๆ ว่าจะรอด F-16 ไหม จะรอดกริพเพนไหม จะรอด AT6 ไหมครับ ที่สั่งมาใหม่นะครับ ขนาดผู้พันเบิร์ดนะครับ ยังฟันธงเลยนะว่าเขมรตายนี่ไม่ต่ำกว่า 2,000 ถ้ากล้าเปิดเผย เขมรกล้าเปิดเผยหรือเปล่า ปัญหามันอยู่ตรงนี้นะครับ ในประเทศไทยนี่ชัดเจน ตายกี่คน เสียชีวิตกี่คน พลเรือนทหารครับ เยียวยากันไปครับ ประเทศไทยมีเงินตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่ต้องห่วงนะเขมร ฝากให้คิดด้วยนะครับ เอาคนขอทานเขมรเนี่ยกลับประเทศให้หมดก่อน ก่อนที่จะปากดีนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาติดตามรับชม พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สวัสดีครับ สบายดี